ไม่หนูไม่ขึ้นเลย หันมาทางนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆนะคะที่กำลังนะคะดูหรือว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาทำงานเนาะอาจจะกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปของ My Ford Auto ไว้ก็ได้นะคะ เพื่อแบบว่าไม่พลาดนะคะการ ไลฟ์สดในการรับชมวันนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ ศูนย์บริการนะคะของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาขาที่ไมค์ประจำอยู่ที่นี่เลยนะคะ วันนี้นะไมค์จะพาพี่ๆมาดูคือแบบว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นของ XLT จัดทรงแบบ Raptor มาในไลฟ์สไตล์ของเมกาทรง V8 นะคะ อันนี้ก็คือบอกได้เลยว่า สวย ดุ แล้วก็ออฟโรดแล้วก็เอาง่ายๆเลยคือคันนี้ลูกค้าไม่ควรพลาดนะคะ อย่างที่ไมค์บอกว่ากดไลค์กดแชร์ไว้นะ เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าคือเวลานี้ก็คือประมาณ9 โมงกว่าเนี่ยพี่ๆน่าจะเพิ่งเข้าทำงานกัน แต่อันนี้ก็คือไมค์ก็คือว่างนะคะ ก็คือมาแบบว่าไลฟ์สดให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ว่าแบบดีไซน์ที่เราทำให้อ่ะคือเป็นประมาณไหนนะ เดี๋ยวพี่ๆเข้ามาดูใกล้ๆเลยงานของเขานะคะ ก็คืออย่างที่เราบอกว่าจัดทรงคล้ายๆของอเมริกา เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไมค์จะมาแยกทีละชิ้นงานให้ดูอีกทีนึง ว่าประมาณไหน อันนี้ก็คือ body เขาจะใหญ่นะคะ แล้วก็งานของเขาก็คือทำด้วยไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็คือแบบว่าโป่งข้างออกมาคือแบบใหญ่มากๆนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไมค์จะหักล้อตรงให้พี่ๆดูนะคะว่า เขาจะแบบว่าออกมามุมองศาของเขาอะจะออกมาประมาณไหน นี่เลย นี่เลยนะคะก็คือเป็นชุดงานของ ตัวทรงของ Raptor ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็น wide body เนาะใช่ไหม ตัวนี้นะคะก็จะมาแบบว่าอลังการใหญ่มากๆเลยดูด้านข้างของเขานะคะก็คือจะโปะข้างออกมาทำด้วยไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะก็คือจะใหญ่กว่าของ Raptor ตัวจริงด้วยซ้ำนะคะสำหรับตัวนี้แล้วเขาก็มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อที่เป็นตัวแยกชิ้นด้านนี้เลยนะคะ ก็จะออกเป็นสีเทากาไฟ ออกเป็นสีเทากาไฟนูนๆแบบนี้ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่ๆที่เข้ามานะคะอันนี้ไมค์ก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะเผื่อพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังทำงานอยู่นะคะก็แบบว่าจะไม่ได้พลาดแบบว่ารับชมคลิปของไมค์นะ เดี๋ยวเรามาต่อด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะคะก็คือเดี๋ยวไมค์จะเริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้านะคะอันนี้ก็คือเป็นทรงของ Raptor โดยตรงเลยนะคะก็คือแต่ว่าเราจะทำมาเป็นสีงานตัวนี้เลยก็คือเป็นเทาออกเป็นกาไฟแต่เราสามารถเลือกสีได้นะว่าเราอยากได้เป็นแบบว่าสีไหนหรือว่าทำเป็นแบบว่าสีดำด้านสีเดียวกับ Raptor ก็ได้ ในส่วนตัวสกูปด้านบนก็เป็นชุดงานของเขาเลยจะเป็น Kevlar เนาะตัวนี้เป็น Kevlar คาร์บอน แล้วก็จะมีในตัวนี้ด้วย พี่ๆลองดู เป็นงานของเขา แล้วก็นี่เลยข้างๆคือ Raptor ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะอย่างที่ไมค์บอกว่าเป็นงานของตัว Kevlar ไฟเบอร์ทั้งหมดเลย สวยไหมนะเหมียว อันนี้งานพี่วัดนำเข้าค่ะ
วัดเราอะนะ
ใช่ค่ะ
วัดถอดใช่ไหม
ใช่ค่ะวัดก่อน
โอ้มึงวัดรับกินอย่างเดียวเลย
<laughs> สวยเนาะ อลังการอ่ะ
วัดรับกินอย่างเดียว
<laughs> แล้วก็ เฉพาะชุดก็อยู่ประมาณ150,000ไม่รวมอย่างอื่นนะเฉพาะชุดหน้าชุดหลัง
อันนี้ลูกค้าแต่ง
อันนี้ลูกค้าแต่งแล้วก็จ่ายเพิ่มในส่วนต่างเองทั้งหมด
อันนี้นี่ของหนุ่มป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ของลูกค้าพี่วัดค่ะ นั่นแหละก็เลยแบบพาพี่ๆ FC ดู <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อนะคะสำหรับตัวด้านหน้าเลยเป็นแบบนี้เลยงานของเขา ก็จะแต่ตัวนี้ไม้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นตัว XLT ที่เขาเพิ่มตัวออปชันเข้ามานะเขาก็จะเลยมีตัวเซ็นเซอร์เข้ามาด้วย อันนี้ก็จะทำเป็นสีเดียวกับ ตัวกาไฟนะคะก็คือเป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวซุ้มล้อเลยแล้วก็ยังมีนะคะเอาง่ายๆเลยเหมือนคันนี้เป็นคาร์บอนรอบคันใช่ไหมพี่บีม พี่บีมแบบว่าในมุมมองพี่บีมว่าแบบรถคันนี้เป็นไงบ้าง สวยปะ
สวย
สวย
เต็มถนน
ใช่ไหมก็คือถ้าขับไปน่าจะมีคนแบบว่ามองอยู่ตลอดเวลาเพราะแบบว่ามันอลังการแล้วก็ใหญ่มากเลยนะสำหรับคันนี้
อาจจะด่าด้วย
<laughs> โอเคแล้วเราก็จัดทรงในส่วนของตัวช่วงล่างให้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ๆบางท่านเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยแบบ ล้อใหญ่ขนาดนี้บอดี้ใหญ่ขนาดนี้เวลาเลี้ยวติดไหมอะไรติดไหมอันนี้คือเราจัดทรงให้พี่ๆทั้งหมดแล้วนะก็คือจัดทรงช่วงล่างเพื่อให้ล้อตัวนี้กับยางตัวนี้ก็คือหักเลี้ยวพ้นก็คือขับสนุกขับมันนะสำหรับตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับยางของรถ X เนาะ ตัวนี้นะคะตัวยางจะอยู่ที่35หน้ายางอยู่ที่ 12.5 สำหรับลายแม็กก็จะเป็นงานของออฟโรดนะตัวนี้ออฟเซ็ตลบจะอยู่ที่ 44 ดูลายได้เลยคือสวยงามมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ลายแม็กลายยางนะคะตอนนี้ก็คือเป็นที่นิยมเยอะมากลูกค้าอยากได้ในไลฟ์สไตล์ไหนแบบไหนคือแจ้งได้เลย แล้วก็ด้านข้างตัวนี้เห็นไหมเขาแปลงออกมาคือใช้งานจริงนะ ใช้งานได้จริงนี่เลยมีช่องระบายตัวนี้ ได้จริงอย่างที่ไมค์บอกว่าเคปลารอบคันคืออลังการแล้วก็สวยงามมากๆเห็นไหมครอบฝาถังน้ำมันก็เคปลาในส่วนสติกเกอร์ตัวนี้เราสามารถดีไซน์ออกแบบได้นะคะก็อย่างที่บอกว่าจัดทรงเมกา Raptor V8 ก็คือเอาง่ายๆเลยเป็นไลฟ์สไตล์ดีกว่าเนาะเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับแบบว่าพี่ๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับตัวกระบะท้าย จะเสริมเข้ามาเนาะจะเป็นตัวสปอยเลอร์เพื่อให้แบบว่ารับกับตัวโป่งด้านข้างของตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเราทำโป่งด้านหน้าแล้วเราก็ต้องโป่งด้านข้างด้วยก็ต้องตัวสปอยเลอร์ก็ต้องแบบว่าเป็นงานเดียวกันทั้งหมด ก็จะทำให้รถดูแบบใหญ่บึกบึนยิ่งขึ้นไฟท้ายตัวนี้ก็ยังเป็นไฟท้ายเดิมนะ แล้วก็สำหรับตัวครอบ
ไม่เดิมไม่เดิม
ไฟท้ายเปลี่ยนแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเอาโทษทีอันนี้เปลี่ยนแล้วอ๋อเราอัปเกรดตัวไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้าด้วยเนาะตะกี้เนาะอันนี้ก็คืออัปเกรดแบบให้เต็มระบบแล้วนะอันนี้พี่บีมไปเปิดไฟท้ายให้หน่อยค่ะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลย ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นขึ้นละขึ้นละ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายของตัว
Wildtrak 4x4
Wildtrak ได้ ตะกี้ลืมดูเนาะ แล้วก็สำหรับตัวครอบท้าย FORD นะคะก็จะมาอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะแต่พี่ๆสงสัยว่าเฮ้ยโลโก้ฟอร์ดเราแล้วตัวกล้องถอยล่ะไปอยู่ตรงไหนนี่เลย เราย้ายตำแหน่งของเขานะคะมาอยู่ตรงนี้ถอยปกติทุกอย่างทำงานได้ปกติเลยนะคะ ครอบท้ายของเรา FORD ก็ยังเป็นของคาร์บอนเหมือนเดิม เคปลาคาร์บอนเหมือนเดิมแล้วก็ท่อตัวนี้นะคะเราดัดแปลงขึ้นมาใหม่นะ แต่ตัวนี้นะคะก็คือก็ยังใช้เป็นท่อเดิมแต่เหมือนเพิ่มเข้ามานะคะแล้วก็เอาง่ายๆเลยว่าอันนี้ก็ ตกแต่งสวยงามด้วยนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ก็สามารถแจ้งได้นะคะแต่รายละเอียดชุดตกแต่งที่ไม้แจ้งมาเนี่ยไม้ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ก็คือมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นงาน custom นะคะที่พี่เขาแบบว่าได้ทำขึ้นมานะคะเพื่อแบบว่าให้แบบว่าแนวทางของออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยได้ดู แล้วก็ตะกี้ลืมบอกไปว่าที่ไฟเราได้เปลี่ยนด้วยนี่ตรงนี้ ไฟของเขานะคะก็จะเป็นไฟใน step daylight ถ้าเราเปิดออกมาก็คือสวยงามมากๆแล้วก็สำหรับตัวไฟตรงไฟตัดหมอกอะค่ะพี่ทีม ตัวเนี้ยเราเพิ่มมาให้อีกหนึ่งดวงนะ อันนี้เพิ่มมาให้อีกหนึ่งดวง สำหรับคันนี้ก็ เป็นแนวทางตกแต่งนะคะก็คือเอาง่ายๆเลยว่า น่าจะมีพี่ๆท่านไหนที่สนใจบ้างแหละเนาะสำหรับ ตัวทรง Raptor คันนี้ เดี๋ยวไม้จะพาไปดูอัปเดตรถของพี่นูนข้างล่างนะคะก็คือเดี๋ยวจะมีส่งมอบกันอีกคันหนึ่งก็จะเป็นรุ่นของ Wildtrak นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างล่าง
อันนี้
เนี่ยเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ค่ะ
ปิดไฟนะ
เดี๋ยวปิดไฟให้คันนี้ให้ก่อน สำหรับนะคะพี่ๆท่านใดกำลังทำงานอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ไว้ได้นะเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปนะคะแล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะอยากให้มายทำคลิปรถรุ่นไหนนะคะ หรือว่าอยากดูรถรุ่นไหนก็สามารถบอกกับมายมาได้เดี๋ยวมายทำให้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรถ พี่นูนที่เรากำลังตกแต่งกันดีกว่า เพราะคันนี้ก็คือ มีไฮไลท์มากๆเลย อันนี้ก็คือรถสต็อกของเรานะคะ ก็เคยพามาชมหลายรอบแล้วแหละ นี่เลยคือรถตอนนี้เป็นตัว Next Gen Ranger กระบะของเราไม่มีขาดนะไม่มีขาดพี่ๆสามารถจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่พี่ใหญ่ของเราตัว Raptor สีส้มอันนี้รถก็ไม่ขาดนะคะสีดำสีส้มสีเทาดำนะคะสีขาวมีหมดเลยนะ จองเข้ามาได้เลยจองก่อนบอกได้เลยว่า <laughs> มีสิทธิ์มีโอกาสก่อนนะจ๊ะ
บอก บอลด้วยนะว่าให้
ได้
สองฝั่ง เมื่อเช้าลงมาติดหมดเลย
อะไรนะ
เมื่อเช้าลงมาติด หมดเลยสองฝั่ง
ตอนหักเหรอ โอเคไม่เป็นไร โอเคนี่เลยนะคะรถคันนี้นะคะก็กำลังตกแต่งก็คือเอาง่ายๆเลยได้ประมาณ 60% นะคะ 60% อันนี้เราก็จะตกแต่งในชุดงานของ Sport Rider ให้ด้วยนะคะแต่เรายังไม่อธิบายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้จะทำคลิปฉบับเต็มให้ด้วยแล้วก็ใส่ในส่วนของล้อยางเลนโซ่ ตัวนี้ไฮไลท์มากๆต้องโปรโมท present นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะคะคือความพิเศษของเขายังมีอีกเยอะแต่มายจะยังไม่ลง detail ว่าเรามีอะไรนะคะอยากให้พี่ๆนะคะรอติดตาม รับชมกันดีกว่าว่าคันนี้จะมีไฮไลท์พิเศษอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกคันนึงเป็น XLT สีขาวนี่เลยด้านนี้จัดทรงเมกาเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะเพราะว่าแบบ เอาง่ายๆเลยชุดตกแต่งแต่ละชุดแต่ละแบบอะ จะไม่เหมือนกันเพราะลูกค้าชอบไม่เหมือนกันดีไซน์ไม่เหมือนกันอย่างคันนี้สีขาวแต่ลูกค้าเลือกเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นสีแดง แล้วก็ในส่วนตัวสกู๊ปลูกค้าก็จะทำเป็นสี two-tone และตัดด้วยตัวแรกสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะก็คือเอาง่ายๆชุดตกแต่งเราสามารถออกแบบได้ด้วยตัวเองนะเป็นดีไซน์ของเราเองได้แล้วก็ในส่วนคันนี้ก็คือใส่เป็นตัวชุดครอบรอบคันเลยนะคะให้ด้วยก็คือเพิ่มมิตินะคะให้ตัวรถดูน่ามองดูน่าขับ ยิ่งขึ้นในส่วนตัวสกู๊ปโทษทีในส่วนตัวของตัวซุ้มล้อก็จะเป็นตัวซุ้มล้อ6นิ้วเป็นตัวมีโหมดแล้วก็สำหรับตัวยางตัวนี้นะคะก็คือเป็นยางตัวเดียวกันกับตัวนั้นเลยนะตัวที่เราแปลงก็คือเป็นรถ X นะคะตัวนี้ หน้ายางตัวนี้33นะตัวนี้ออฟเซ็ตลบจะอยู่ที่44สำหรับตัวล้อแล้วก็จัดตรงนะคะช่วงล่างนะคะให้กับพี่ๆด้วย ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ในการตกแต่งของกระบะ4ประตู แล้วเดี๋ยวไม้จะพาไปดู ตัวของกระบะแคปกันบ้างนะคะเป็นแนวทางให้ด้วย นี่เลยนะคะกระบะแคปคันนี้ก็เป็นสีขาวไร้สไตล์การตกแต่งก็คล้ายๆคันนั้นแต่ว่าจะไม่ได้แบบเป็นทรงเมกาจ๋า จะมาเป็นสไตล์ออฟโรดซะส่วนใหญ่ก็จะใส่ในส่วนตัวสกู๊ปเหมือนกันกระจังหน้าจะตกแต่งแตกต่างกันนะแต่ว่าเรามีหลายแบบนะอันนี้ก็จะเป็นทรง V2 แต่ทรงตะกี้ก็คือจะเป็นทรงของ Raptor นะคะแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวชุดครอบแล้วก็มาพร้อมกับล้อยาง ตัวยางนี้ก็จะเป็นตัวมอนเตอร์ AT3 แล้วก็ส่วนล้อก็เป็นล้อที่ยอดฮิตนิยมมากๆคือลายดอกไม้นะคะสำหรับตัวนี้สติกเกอร์ก็สาดโคนไปแบบนี้เลย Ranger แล้วใส่ในส่วนของราวหลังคา roll bar แล้วก็กันชนท้ายเหล็กก็อย่างที่หมายบอกว่าคันนี้ก็คือจะตกแต่งในออฟโรดจะไม่ใช่ทรงเมกานะ ก็คือเอาง่ายๆถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะก็คือแบบ อยากได้ในชุดตกแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนก็สามารถแจ้งกันได้เลยนะพูดคุยกันมาได้เลย เราสามารถแบบว่าตกแต่งให้กับพี่ๆได้หมดเลยนะคะ โอเค นะคะก็ฝากโปรโมชั่นนะคะลูกค้าทุกท่านเลยพี่ๆทุกท่านเลยนะคะจองตอนนี้นะคะก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษไม่ว่าจะเป็นตัวส่วนลดดอกเบี้ยนะคะหรือในช่วงของตัวตกแต่งอันนี้นะคะคือพี่ๆทักมาได้เลยบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มรับรถก่อนปีใหม่นะคะตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ในเรื่องนะคะ บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์อันนี้พี่ไม่ต้องไปรอถึงมอเตอร์โชว์นะมายจัดโปรโมชั่นเดียวกันให้เลย มีหนำซ้ำนะคะพิเศษกว่ามอเตอร์โชว์ด้วยซ้ำนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็กิ้งเข้ามาได้เลยนะคะที่ 0892424073 หรือจะคลิกลิงก์นะคะ ID Line เข้ามาก็ได้นะคะจะติดต่อไม่ติดต่อทางพี่บีมก็ได้เหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นช่องทางเดียวกันนะคะก็คือ My Ford Auto แล้วก็ B Ford Auto เช่นกันนะคะก็คือจะเป็นคนคนเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะคือจะทำใน2เพจขึ้นมานะ โอเคสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ